สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nuchanart Potisorn ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนบ้านยอดห้วย วันนี้เราจะพานักเรียนชั้นป.1 ไปเรียนเรื่องวรรณยุกต์กัน
ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
หมดต้องละเมอความเคารพสวัสดีครับแม่ครู
Good morning.
Good morning, teacher.
Good morning, students. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Sit down, please.
Thank you, teacher.
โอ้วันนี้เราทักทายกันทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษา อังกฤษ Good morning แปลว่าอะไรนักเรียน
แปลว่า
สวัสดีตอนเช้าโอ้ยเก่งจังเลย
สวัสดี เช้า
นั่งได้ไหมลูก โอ้นั่งลงเลย
ความรู้สลิงก็เขียนอีกอย่าง
ค่ะ เก่งมาก ภาษาไทยหรรษา วันนี้เรามาในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยหรรษาของเรานั่นเอง ชั้นปอะไรเนี่ย
ปหนึ่ง
ปอะไรคะ
ป
ป
หนึ่ง
.1 เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง วรรณยุกต์ นักเรียนรู้จักวรรณยุกต์ไหมคะ
ดูครับ
เป็นยังไงลูกวรรณยุกต์
เอกโจกิ
เอกโทตีจัตวาโอ้ทำไมเก่งจังเลย ถามปุ๊บรู้เลยเหรอ
รู้
แสดงว่าเราได้อ่านมาล่วงหน้า อ้าว ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องวรรณยุกต์วันนี้ เราจะ ไปท่องภาษาไทยก่อนก็คือ กอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นเพลงตั้งแต่เด็กที่เราเคยท่องเลย
งู เพียปา
กอเอ้ยกอไก่ใครท่องได้ยกมือ เก่งมากอ่ะพร้อมกันนะ พร้อมกันนะคะ1 2 3เริ่ม กอไก่ขอไข่ใน ขอขวดของเราเสียงดังอีกนิดนึง
ควายเข้านา
ขอคนขึง ขอละคางข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอกระเชอคู่กัน
ยอหญิง
โสภาดอชดาสวมพันตอประตักหุนหันดังๆเข้ามาล้อมพนางมันโทหน้าค่ะทอผู้เท่าเดินย่องดอเนนไม่มองดอเด็ก
ต้องมีมน
ต่อเต่าหลังตุ่มทอถุงแบกหนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนู
ฝักใฝ่
บอใบไม้ครับ
สม
ปอปลาตาก
ลม
ขอพึ่งทำรังขอฝาทน พอพานวาง ฟอฟันสะอาด พอสำเภากลาง มอม้าคึก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ พายไปลอลิงไต่เล่าวอแหวนวงยาวสอสลา
เงียบเหงา
สอฤาษีหนวด
ยาว
สอเสือดำ หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาพัดได้แล้ว เรือนนองฮอนกฮูกตา
โต
ฮอนกฮูกตาเป็นยังไงใหญ่หรือเล็ก
ใหญ่
ใหญ่มากหรือใหญ่น้อย
ใหญ่มาก
อ้าวลอง สมมุติตัวเองเป็นฮอนกฮูกสิตามันจะเป็นยังไงทำสิ แม่ครูจะเป็นตาอย่างนี้นะแฟน อยากเป็นตาน่ารักมีขนตาด้วย ฮอนกฮูกตาโต ทีนี้พยัญชนะไทยทั้งหมดที่เราท่องมารู้ไหมว่ามีกี่ตัว
44ตัว
ไม่ได้ยินเลยพูดดีๆอะไรนะเท่าไหร่นะ
44ตัว
44ตัวตัวไหนไม่มีหัว
ทอทงกอ
กับ
ไก่
กอไก่กับทอธงตัวนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
กอไก่กับทอ
ทง
ธงเห็นไหมคะเนี่ยถ้าเรารู้จักสังเกตเราก็จะรู้ว่าอ๋อแม่ครูผมท่องได้แล้วแต่เราไม่ได้สังเกตว่าตัวไหนที่มันมีหัวและไม่มีหัว ตัวไหนที่เราใช้บ่อยตัวไหนที่เป็นคำควบกล้ำที่เราต้องออกเสียงรอเรือลอลิงควบกล้ำแบบนี้นะคะถ้านักเรียนได้ท่องทุกวันได้อ่านทุกวันก็จะรู้ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวเอาพี่ดิมนั่งลงพี่ดิมนั่งลง ต่อไปแม่ครูบอกแล้ว วันนี้เราจะเรียนเรื่อง อะไรคะ อะไรคะ วรรณยุกต์ในภาษาไทย วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีกี่รูป
มีห้าลูก
กี่รูป มีกี่รูปคะสี่รูปมีรูปอะไรบ้าง
เอ
เอกโท
กโท ตี
จัตวาแล้วมีกี่เสียงมีกี่เสียง
ห้าเสียง
มีเสียงอะไรบ้างเสียงสา
มัน
เสียงเอกเสียง
โท
เสียงตรีและเสียงจัตวา เก่งมากอ้าววันนี้แม่ครูมีมาฝากด้วยมีแถมมาด้วยหนึ่งตัว
ยูกบ
ตัวพยัญชนะแต่ละตัวถ้าเกิดว่าเราออกเสียงซ้ำกันสองครั้งจะชอบใช้ตัวนี้มากเลย มันจัดอยู่ใน เครื่องหมายวรรคตอนนี่ วันนี้แม่ครูมาด้วย ตรงไหมเนี่ย นะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่อง วรรณยุกต์และมีอีกตัวหนึ่งแต่ยังไม่บอกตอนนี้ ยังไม่บอกตอนนี้นะว่าเราจะเป็นตัวอะไรนะคะ วรรณยุกต์ มีทั้งหมด4รูปก็คือ รูปเอกรูปโท รูปตรี จัตวาเห็นไหมเราได้เห็นตัวหนังสือสีดำไหมลูกเขาจะใช้คำว่าไม้นำหน้า เพราะมันเหมือนไม้ไง มันมีที่มานะมันเหมือนไม้นะเหมือนไม้ลักษณะที่แตกต่างกันไปไม้ตรงไม้งอไม้โค้งไม้หยิก ไม้ไขว้แบบนี้ นะคะมันก็เลยมีอยู่สี่รูปเขาเปรียบแบบนั้น
เปรียบเทียบ
นะคะอ่ะทีนี้มาดูไม้เอกลักษณะไม้เอกเขียนยังไงลองเขียนบนอากาศให้แม่ครูดูสิ
เขียวครับ
เขียนตรงๆลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะนักเรียนดูก่อนเขียนขึ้นหรือเขียนลง
เขียวครับ เขียนลงครับ
เขียนขึ้นหรือเขียนลง
เขียน
เขีย
ลง
นลงนะคะเขียนลงอ้าวต่อไปไม้โทล่ะเขียนจากหางหรือจากหัว
จากหัว
จากหัวหรือจากหางก่อน
จากหัว
จากหัวก็คือขอดอะไรลองเขียนให้แม่ครูดูสิขอดหัวแล้วก็โค้งขึ้นแบบนี้ใช่ไหมสไปซ์
คอ เสร็จแล้วครับไปติดตามครับ ครับ
เอ๊ะเมื่อไหร่จะไปจะนั่งหันหน้ามาหาแม่ครูนะ อยากเห็นหน้าสไปซ์ชัดๆนี่นั่งดีๆนะครับอ้าวต่อไปไม้ตรี ไม้ตรีเหมือนอะไรนักเรียนว่าเหมือนตัวอะไรอีกตัวหนึ่ง
หมายเลข8ครับ
เหมือนเลข8เหรอ
เลข7ครับเลข7
เลขอะไรเนี่ย
เลข7ครับ
เลข7เลข7อะไรหรอ
เลข7ไทย
เลข7ในอะไรคะ
ในไทย
ตัวเลขไทยใช่ไหมลูก มีความคล้ายกัน มีความคล้ายกันนะคะแต่ว่าเลข7ไทยจะงอหางนิดนึงนะแต่ว่าเลขไม้ตรีเนี่ยจะไม่งอจะเขียนตรงเลย นะคะต่อไปสุดท้ายไม้จัตวา
จัดจาวา การกระบะ
เอาน้องเขียนดูไม้จัตวาเหมือนอะไร
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับไม้กางเขนครับเหมือนบวกครับเหมือนไม้ทางกางเขน
เขียนขึ้นหรือเขียนลง เหมือนไม้กางเขนทัศนะอะไรกางเขนนะ
ลักษณะ
ลักษณะเป็นแบบนี้โอ้เป็นสี่เหลี่ยมนี่เหรอ
ครับแล้วก็เหมือนบวกนะครับ
เอาเป็นกากบาทนี่เหรอ ฮะ
บวกครับ
เครื่องหมายบวกเก่งมากนี่เห็นไหมเก่งมาก
ทางโทษ
แสดงว่านักเรียนรู้จักสังอะไรลูกสังเก
เก สังเก ต
ตสังเกตปุ๊บก็จะเกิดการจดอะไรพี่ไนท์
จดจำ
จดจำนะคะจดจำได้ง่ายนะคะนั่งตัวตรงเก่งมากเดี๋ยวจะให้ จับคู่กันนี่จับคู่กันและจะให้เพื่อนเพื่อนอ่าน
ไป เขากับใน
คำที่ตรงกันข้ามกับที่เราจะอ่านเช่นนักเรียนจะได้คำทั้งหมดแบบนี้เลย นะคะในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำหรือภาษาพาทีคะ
ภาษาพาทีครับ
ภาษาพาทีหน้าที่
83
83นักเรียนเปิดหน้าที่ 83วันนี้เราใช้อุปกรณ์เยอะหลายอย่างเปิดเลยนักเรียนเห็นอะไรคะอธิบายเพิ่มเติมความ
เปิดแล้วครับ เอชอที่จะ
รู้ ใช่ไหมลูก
ครับ
ในนั้นมันมีอะไรอ่ะ
เอ
มี วรรณยุกต์อยู่ในนั้นมีวรรณยุกต์อยู่ในนั้น มีวรรณยุกต์อยู่ในนั้นนะคะแต่ก่อนที่เราจะให้จับคู่แม่ครูมีมาฝากอีกตัวหนึ่ง
อะไร
มีอะไรมาฝากดี มีอะไรมาฝากดีคะ ตัวอะไรที่เราใช้ชอบเอาไว้หลังพยัญชนะตัวสะกดตัวสุดท้ายแล้วอ่านออกเสียงสองครั้ง
ไม่
วันนี้แม่ครูมาฝากตัวอะไร เอาลุ้นซิมันคือตัวอะไร แตนตะละแลนแตนแตนแตน แตนไม้อะไรลูก ไม้ยามกนะคะไม้ยะมก เก่งมากไม้ยะมกนี่จะชอบอยู่หลังตัวสะกด และเวลาอยู่หลังตัวสะกดคำนั้นจะอ่านออกเสียง
สองครั้ง
ออกเสียงสองครั้งหรือออกเสียงซ้ำกันสองครั้ง นะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน เดียวกันกับ วรรคเครื่องหมายวรรคตอนนะคะอันนี้เครื่องหมายวรรคตอนอันนี้เป็นวรรณยุกต์วันนี้แม่ครูนำมาฝาก นะคะ อ่ะก่อนที่เราจะมาทดสอบในการอ่านกันว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านกับ วรรณยุกต์แล้วอ่านกับเครื่องหมายที่แม่ครูเตรียมมาให้แล้วมันจะออกเสียงแบบไหนและการผันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาฟังอีกทีนึงว่าเพื่อนจะอ่านถูกหรือเปล่าตอนนี้เราจับคู่ก่อนจับคู่ จะเลือกไปหรือยังจะเอาคู่ใครคู่เดิมไหมเอาคู่เดิม
รีบก็เอา
อ่านก่อนเลยครับนาย
รู้จัก รูปและ ชื่อ
รูปและชื่อวรรณยุกต์
วรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา
ต่อไป
รู้จัก เครื่องหมาย ไม้ยมกเรียกว่า ไม้ยมก ใช้ซ้ำ คำ หรือข้อความและ
อ่านว่า
ชื่อ
เอาอ่านว่าเอา
วรรณยุกต์
คือเออ่านว่าเอแอะอ่านว่าแอะ
ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา
รู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์เอกไม้เอกโทไม้โทตีไม้ตีจัตวาไม้จัตวารู้จักเรื่อง เครื่องหมาย ไม้ยมกเรียกว่าไม้ยมกใช้ซ้ำคำหรือข้อความ
อ่านถูกไหมครับต่อไปจะเป็นช่วงสุดท้ายเพื่อนๆหลังจากที่เราจับคู่กันแล้วเราจะไปอ่านเองบนกระดาน ไหนเริ่มคนแรกใช่ไหมลูกเริ่มเลยครับ
ไม้เอกไม้โท ไม้ตรีไม้จัตวา
คนต่อไป อะไรนะตัวสุดท้ายอะไรนะลูก
ไม้ยะ
ไม้ยมกต่อไป เปลี่ยนกันครับเข้ามาเลย
ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาไม้ยมก
เก่งมากคนต่อไป
ไม้เอกไม้โทไม้ตรี ไม้จัตวาไม้ยะโม
เก่งมาก
เอ็กโท เอ็กตี จัตวาไม้ยะโม
เก่งมากคนต่อไปค่ะคนสุดท้าย
แล้วก็ไม้ไทย
ครับ
ไม้ตีไม้จัตวาไม้ยะโม
เก่งมากเอาคนสุดท้ายไปเลยครับ มายาโมะปรบมือให้ตัวเองหมดเวลาของเราแล้วในชั่วโมงนี้สำหรับเรื่องวรรณยุกต์ วรรณยุกต์มีไม้อะไรบ้างคะ
ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา
และอีกตัวหนึ่งที่เป็นไม้ยะ เก่งมากวันนี้หมดเวลาของเราแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะว่านักเรียนจะเขียนถูกหรือเปล่า ที่นักเรียนเขียนไปบนกระดานแล้วก็อ่านไปแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปกับห้องเรียน
ภาษาไทยหรรษา
ไปแล้วสวัสดีค่ะหัวหน้าบอก
ทั้งหมดตรง ทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับแม่ครู